สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้ว ครับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงเฮงแสง channel วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้เบิ่งครับ อันนี้ก็สิเป็น พระสมเด็จ เก้า ชั้นฐานเก้าชั้นของ หลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดบ้านไร่ของทางจังหวัดระยองครับ นี่ก็มีของแท้ จากวัด 100% นะครับมาให้เบิ่ง มานำเสนอ นี่นะของเก่า ของเก่าแก่ เลียนแบบบ่ได้หรอกครับ ทำปลอมบ่คือหรอกครับ นี่ครับดีเป็นมวลสารเก่าๆทับถมเส้นออกสีเขียวแน่เพราะว่าเป็นเนื้อ หวานเนื้อนั่นเนื้อนี่ติด แน่จักหน่อย มวลสารเก่าๆไหลทับถมกันมา ด้านหลังก็สิแบบ ธรรมดาธรรมดา ก็สิเป็นเนื้อทอง ทองเปียกเอิ้น คือว่าสวยงามด้านหลังก็สิสีเขียวงาม สวยงามอีกครับ ขอบก็ดี สวย นี่ขอบเทิงก็สิสวยเหลือง เป็นธรรมชาติ ของแท้ของเก่า สร้างต้นๆของ 2500 นะครับ บ่เกิน 05 ประมาณอยู่ประมาณ03นี่มีอีกหลายๆทางที่ผมสิมานำให้เบิ่งก็พอมีอยู่ครับของหลวงปู่ทิม อันนี้ก็สิมีประวัติในการสร้าง มาเรื่อยๆของแท้ก็เบิ่งไปศึกษากันไปสวยงาม อันนี้ก็อยู่อีกหลายๆปีอยู่เด้อครับ ถึงสิผุสิพังผมก็สิไว้ถ้า เครื่องเดียวก็ห้อยคอได้คือเก่า เพิ่นเพราะว่าหลวงปู่ท่านได้เสกมาจั่งใดก็ดีศักดิ์สิทธิ์เบิดล่ะครับ บ่มี ว่าสิ คายความศักดิ์สิทธิ์ได้ดอก ห้อย เครื่องหนึ่งเลยหักไปส่ำใดก็ห้อยได้คือเก่า ว่าสวยงาม พระพุทธคุณล้นนะครับ 100% แท้จากวัด นี่เป็นเก่าๆพระเก่าๆ หาเบิ่ง ยาก คนก็ลูกศิษย์ก็ได้เอานำเพิ่นไปหลายคนก็มาเช่าบูชาไว้นำเพิ่นหลายล่ะ ของแบบนี้ก็ เฮามีไว้ติดตัวก็ดีเป็นสิริมงคลต่อบ้าน ต่อบ้านเรือนเฮาต่อตัวแก่ตัวเฮาครอบครัวเฮา เก่าๆงามๆเบิ่งใดก็งามครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ EP หน้าสิมีหยังต่อไปก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆก็ขอขอบคุณหลายๆที่มีคนเข้ามาติดตาม ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ